ฉันรักแกว่ะ นั่นคือวินาทีที่การแสดงได้เปลี่ยนชีวิตผม ให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลายคนมองว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ
และนำแสดงชายยอดเยี่ยม Sunny suwanmethanont
ผมเองก็ด้วย มันเลยยิ่งท้าทายผมให้ต้องไปต่อ เพื่อพิสูจน์ตัวเอง กล้าเผชิญกับความกลัว และฝึกฝนในสิ่งที่ไม่เคยรู้จัก ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาすべてのすべてのすべての時間一瞬も無駄にしないทุ่มเทในทุกบทบาท และเรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมา ต่อสู้กับร่างกายและใจของตัวเอง ให้สิ่งที่ทำมันพูดแทนเรา ความบังเอิญไม่มีอยู่จริง Seiko Prospex อยู่คู่กับคนที่ค้นหาความท้าทายเสมอ KeepGoingForward Prospex Seiko.